สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Nine Kan นะครับ วันนี้นะครับผมหลังจากที่เราลงคลิป ตัว Gala Music ไปนะครับผมก็มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาถามกันว่าอ้าวแล้วเวลาเราจะซื้อ Gala Music Node เนี่ยมันจะต้องโอนเงินไปยังไงนะครับแล้วมันมีวิธีไหนที่มันถูกๆกันบ้างนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้เรามาดูวิธีการโอนเงินไป Gala นะครับด้วยวิธีที่ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดนะครับผม ผมไปรวบรวมมาให้แล้วนะครับผม วิธีโอนเงินนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยโอนเงินเข้ามา Gala เลยนะครับผม คนที่เพื่อนๆที่มีเงินบาทอยู่ในกระเป๋านะครับผม ก็ วิธีการนะครับให้เรานะครับผมสมัครนะครับตัว Bitkub นะครับผมก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับเดี๋ยวก็ทั้งหมด ตัว Bitkub นะครับ Binance ตัว FTX นะครับผมที่ต้องใช้ในการโอนเงินนะครับเพื่อไปเติม เพื่อเข้าไปในกระเป๋า Gala นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ก็ ตัว Bitkub นะครับถ้าใครยังไม่มีก็สมัครปุ๊บแล้วก็เราโอนเงินบาทเข้าไปนะครับผ่านธนาคารไทยนะครับแล้วให้เรานะครับทำการซื้อนะครับเป็นเหรียญนะครับ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับผม ด้วยเงินบาทพอซื้อเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะได้ตัว เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับแล้วตัว เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนี่ยนะครับให้เรากดถอนนะครับตัว เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนี่ย จาก Bitkub นะครับโดยเลือก chain นะครับเป็น Stellar นะครับจะมีค่าธรรมเนียมที่ถูกมากนะครับค่าธรรมเนียมต่ำกว่าสิบบาทนะครับผมต่อครั้งนะครับด้วยยอดเงินที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ พอเราโอน เอ็กซ์ แอล เอ็ม ไปที่ตัวอ่า Binance แล้วนะครับผมสมมุติว่าเรามี Binance แล้วนะครับเราก็จะได้เป็นเงินเป็นเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ที่อยู่ใน Binance นะครับผมตอนนี้เนี่ย การที่จะโอนเงินจาก Binance นะครับไปที่ FTX ได้เนี่ย อ่า FTX นะครับเขายังไม่รับฝาก เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับผม ก็เราก็เลยต้องทำการแลกนะครับตัว เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนี่ยให้เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ก่อนนะครับที่ Binance นะครับเราก็ไปทำการขายนะครับเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ที่เราโอนมาจาก Bitkub เมื่อสักครู่นะครับผม ขายแล้วก็ซื้อเป็นตัว ยู เอส ดี ที นะครับผมพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับเราก็เอาเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยกดถอนนะครับแล้วก็เลือก chain นะครับเลือกให้ถูกนะครับตรงนี้สำคัญนะครับให้เลือกเป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับหรือ chain ตอนนะครับผมจะมีค่าธรรมเนียมประมาณหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับต่อครั้งนะครับจะโอนยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับจะมีค่าธรรมเนียมแค่หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ปุ๊บ โดยที่เราก็โอนต่อไปที่ FTX นะครับตอนนี้เนี่ยใน FTX นะครับเราจะมีเป็นเหรียญที่เป็น ยู เอส ดี ที แล้วนะครับก็ให้เราทำการแลกนะครับผมก็คือซื้อเหรียญ Gala แทนนะครับ หรือว่าซื้อ Ethereum แทนนะครับก่อนที่เราจะโอนไปที่ Gala นะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เราก็เข้าไปที่เมนูซื้อนะครับแล้วเราก็ซื้อตามที่เราเคยซื้อได้เลยนะครับผม ตอนนี้มาขั้นตอนสำคัญนะครับผม ขั้นตอนการโอนเหรียญ GALA ไป หรือ Ethereum นะครับ ไปที่ Gala Game นะครับ หรือ Gala Music เนี่ย เราต้องเลือกนะครับ ตอนถอนเนี่ย เราต้องเลือกด้วย chain ERC ยี่สิบ นะครับ หรือ chain Ethereum เท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเงินจะไม่เข้านะครับผม อันนี้ต้องระวังมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีวิธีนะครับในการถอนหรือโอนเงินนะครับจาก FTX ไปที่ Gala เนี่ย อ่า มันมีวิธีโอนฟรีอยู่นะครับ วันละ หนึ่ง ครั้งนะครับ หรือวันละมากกว่านั้นเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โดยวิธีการก็คือว่า เพื่อนๆต้องไปซื้ออ่าเหรียญ FTT นะครับผมเพื่อเป็นอ่า ที่เป็นตัวเหรียญโทเค็นนะครับของทาง FTX เขาเนี่ยนะครับ แล้วนำไปการ นำไปทำการ stake นะครับ ในตัวระบบของ FTX นะครับผมดูตามตารางนี้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเรา stake ยี่สิบห้า FTT นะครับ ก็เราสามารถโอนตัว อ่า เหรียญอะไรก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่เหรียญ GALA นะครับ เหรียญอะไรก็ได้นะครับ ผ่าน chain Ethereum นะครับผมที่เป็น ERC ยี่สิบ เนี่ยฟรีวันละ หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการโอนฟรีวันละ สอง ครั้งอ่ะวันละ สาม ครั้งนะครับ เราก็ต้อง stake ที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ FTT นะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญ FTT อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถึง สี่สิบสี่ นะครับ ก็ตกแล้วประมาณคูณกันไปก็ประมาณ ถ้าเราต้องการโอนฟรีวันละ หนึ่ง ครั้งก็ประมาณพันกว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าเราลองคำนวณดูแล้วเนี่ย เราโอนบ่อยๆเนี่ย ถ้าคุ้มเนี่ย เราก็เอาเงินมา stake ที่นี่ได้นะครับผม เพื่อจะได้รับสิทธิ์โอนฟรีวันละหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการจำนวนที่มากกว่านั้น เราก็ stake ตาม ตารางนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็พอเราโอนเงินไปที่ตอนจะโอนนะครับ เราสำคัญนะครับ ให้เลือกเป็น ERC ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ โอนไปที่ chain Gala Game หรือ Gala Music ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับผม สำหรับคนที่มีเงินอยู่ Binance อยู่ใน Binance อยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีคนที่มีเงินอยู่ในกระเป๋า MetaMask อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเริ่มอธิบายสำหรับคนที่มีเงินอยู่ใน Binance อยู่แล้วนะครับ ที่เป็นเงินอ่า ยู เอส ดี ที นะครับ หรือมีเหรียญ GALA อยู่แล้วที่อยู่ใน Binance เนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการถ้ายังไม่มีนะครับ ก็แลกเหรียญ ยู เอส ดี ที หรือเหรียญอื่นๆนะครับ เป็นเหรียญ GALA นะครับผม และทำการโอนนะครับผม เหรียญ GALA นะครับ ที่เราต้องการเนี่ย ไปที่กระเป๋า MetaMask นะครับ ให้เรานะครับโอนนะครับผม GALA นะครับ ตอนที่เราจะโอนนะครับสำคัญนะครับ เราต้องเลือกเป็น Binance Smart Chain นะครับ หรือเป็น บี อี พี ยี่สิบ นะครับผม เพื่อทำการโอนไปที่กระเป๋า MetaMask ของเราที่มีอยู่แล้วนะครับ โดยที่เราเลือกเป็น บี อี พี ยี่สิบ เนี่ยก็คือมันจะค่าธรรมเนียมมันจะต่ำนะครับ ไม่เกินครั้งละ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับผม พอเราโอนข้ามมาที่ตัว MetaMask แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเหรียญ GALA นะครับ เราจะอยู่ใน chain ของ Binance Smart Chain นะครับ แต่ตัวเกม Gala Game เนี่ยนะครับ เขาอยู่บน chain Ethereum นะครับ เราเลยต้องทำการ bridge นะครับ ก็คือหรือทำการโอนเหรียญข้าม chain นะครับ ระหว่าง ตัวอ่า Binance Smart Chain นะครับ ไปที่ Chain Ethereum นะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปนะครับอ่าไปที่เว็บนะครับ dapp dot ptoken นะครับ มี s ด้วยนะครับ io นะครับอ่าตัวนี้นี่สำคัญนะครับ ห้ามเข้าเว็บผิดนะครับ ให้ใช้วิธีการพิมพ์นะครับ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้ง Link ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ให้ระวังนะครับสำหรับเว็บปลอมนะครับเผื่อ เดี๋ยวเข้าผิดปุ๊บแล้วเงินเราจะหายนะครับ ก็พอเรา bridge นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ วิธีการ bridge นะครับ ว่าเลือกยังไงนะครับโอเค นี่เราเปิดเข้ามาที่เว็บ dapp นะครับ ptoken io แล้วนะครับผม ตอนให้เราเข้าไปที่หน้า swap นะครับผม แล้วเราก็เลือก connect กระเป๋า MetaMask เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ตรงตัวฟอร์มนะครับ ให้เรา search คำว่า Gala นะครับ อ่า แล้วเมื่อกี้นะครับ พอเราอ่าเพื่อนๆย้อนกลับไปนะครับ เราโอนเงินนะครับ ที่เป็นเหรียญ GALA นะครับผม ผ่าน chain BEP ยี่สิบ นะครับ หรือ Binance Smart Chain นะครับ แปลว่าเงินเราเนี่ย ย้ายเข้ามานะครับ อยู่ใน chain เป็นเหรียญ GALA ที่อยู่ใน Binance Smart Chain นะครับ แล้วเราต้องการเปลี่ยนหรือ bridge นะครับ จาก เหรียญ GALA ที่อยู่บน Binance Smart Chain เนี่ยเข้าไป chain Ethereum นะครับ เราก็เลือกอันล่างเป็นอ่า Gala Native นะครับ ก็จะอยู่บน chain Ethereum นะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ โดยวิธีการนี้นะครับอาจจะมีค่าธรรมเนียมเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยที่เขาให้โอนเนี่ยก็คือ สองร้อย GALA นะครับ ผมคำนวณให้แล้วนะครับ วิธีการนี้เนี่ยจะคุ้มแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับสำหรับคนที่โอนเงินต่ำกว่า หมื่นสองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับต่อครั้งนะครับ ถ้าใครที่โอนเงินยอดน้อยๆเนี่ยแนะนำเป็นวิธีนี้จะประหยัดที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ก็จะถูกเลยนะครับ แล้วเราก็เลือกอพอหลังจากเราเลือกเป็น ตามนี้แล้วนะครับ เราก็กด swap ปุ๊บเงินก็จะถูกโยกมาที่เป็น GALA แล้วก็เป็น chain Ethereum นะครับ แล้วคราวนี้เราก็ทำการโอนเงินเนี้ยนะครับ ไปที่ตัว Gala Game หรือ Gala Music ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ดูคลิปแล้วไม่เข้าใจหรือมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือว่านะครับผมสำหรับวิธีการโอนเงินนะครับ
ครับวันนี้ก็จบกันไปแล้ว
วิธีการโอนแบบถูกที่สุดไปที่ GALA นะครับ ผมก็ วันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปนี้มากันจนจบนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่องเราให้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมแต่ถ้ามีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ